สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปีใหม่มาอยู่ที่จังหวัดชะเชิงเซาค่ะถ้าใครที่ชอบเรื่องของการทำเกษตรอยู่แล้วบอกเลยว่ามาเรียนรู้ที่นี่เพิ่มเติมไม่มีผิดหวังค่ะในอดีตพื้นที่แห่งนี้ชาวบ้านเขาหินซ้อนมีการสัมปทานป่าไม้บุกรุกพื้นที่ป่ามีการเผาหน้าดินปลูกพืชเชิงเดี่ยวและมีการใช้สารเคมีมาอย่างยาวนาน จึงทาให้เขาหินซ้อนเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมจนกลายเป็นทะเลทรายเมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่9้าเสด็จมาที่วัดเขาหินซ้อนมีราชฎรเจ็ดรายเข้าเฝ้าและถวายพื้นที่จํานวน264ไร่เพื่อสร้างตําหนักแต่ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลและทรงมีพระเมตตาต่อราชฎรจึงมีพระราชดำรัสให้สร้างเป็นสถานที่ศึกษาด้านการเกษตรต่อมามีผู้ถวายที่ดินเพิ่มและส่งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์รวมพื้นที่ทั้งหมด 1895ไร่และให้มีชื่อว่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายในศูนย์ศึกษาแห่งนี้มีหลากหลายฐานการเรียนรู้งานด้านต่างๆอาทิงานพัฒนาชุมชนงานประมงงานส่งเสริมการเกษตรงานพัฒนาที่ดินซึ่งมีนายปราโมทยาใจาอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นผู้สนับสนุนงานด้านการพัฒนาที่ดินให้แก่คนที่เข้ามาศึกษาดูงานและนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกับท่านผอ,อ,อก,กันค่ะสวัสดีค่ะท่านอยากให้ท่านผอ,อ,อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าภาพรวมของศูนย์ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ับ <formation. S 2> <kr> <ired> ผมในส่วนของศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงดินทรายนะครับที่นี่จะเป็นลักษณะของทรายจัดนะครับท่านก็ทรงให้หาวิธีการปรับปรุงดินนะครับซึ่งวิธีการหนึ่งที่ใช้ในที่นี้ก็จะเป็นการปรับปรุงดินโดยใช้พวกปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าพวกปุ๋ยพืชสดนะครับลงไปในดินนะครับแล้วก็การใช้น้าหมักชีวภาพต่างๆนะครับโดยพื้นที่แห่งนี้ก็จะทําการปรับปรุงนะครับศึกษาทดลองแล้วก็เอาผลสําเร็จที่ได้เนี่ยไป ขยายผลให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ใกล้ศูนย์แล้วก็พื้นที่ที่มีปัญหาลักษณะของดินทรายเช่นกันนะครับตั้งเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับในพื้นที่แล้วสำหรับศูนย์การเรียนรู้ที่เนี่คะ่ะถ้าเกิดว่าประชาชนหรือเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยจะได้ความรู้ด้านไหนบ้างคะท่าน ถ้าผมในพื้นที่ศูนย์แห่งนี้นะครับเราทําหลักๆก็คือการปรับปรุงดินนะครับเพราะฉนั้นจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินนะครับการวัตถุต้นกาเนิดดินนะครับลักษณะปัญหาของพื้นที่นะครับเรื่องของดินทรายจัดนะครับการปรับปรุงดินนะครับต่างๆนะครับลักษณะของดินเสื่อมโทรมนะครับอันนี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของอาชีพที่ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าการทําการเกษตรนะครับการทําประมงปศุสัตว์นะครับหรือว่าอาชีพนอกภาคเกษตรนะครับที่นี่ก็จะมีเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับ ามาที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เห็นว่านอกเหนือจากเกษตรกรในพื้นที่หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยเห็นว่ามีต่างประเทศมาดูงานด้วยใช่ไหมคะท่านเป็นยังไงคะ ที่นี่ก็จะรับชาวต่างชาตินะครับเรารับอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นลักษณะของเป็นหมู่คณะเข้ามานะครับก็ติดต่อเข้ามาซึ่งชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีเป้าหมายนะครับส่วนมากก็จะไปดูในเรื่องของเกษตรทีใหม่นะครับเกี่ยวกับเกษตรยั่งยืนนะครับพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่มาอาศัยอยู่นะครับบริเวณใกล้เคียงนะครับก็เดินทางเข้ามาเป็นลักษณะของ Walk- i อินเข้ามานะครับก็จะมีแปลงเรียนรู้ ต่างๆนะครับให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่นะครค่ะแล้วแบบนี้โครงการหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ของเราจะมีการขยายผลเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ ในพื้นที่ของพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราขยายผลออกไปก็จะเป็นในพื้นที่ของหมู่บ้านรอบศูนย์นะครับใน3ามตำบลรอบศูนย์นะครับแล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอต่างๆนะครับจังหวัดต่างๆในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแห่งนี้นะครับก็เกษตรกรก็จะเข้ามาเรียนรู้นะครับส่วนหนึ่งนะครับเราจะมีหลักสูตรการฝึกอบรมนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรของศูนย์นะครับให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเข้ามาปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ400ร้อยรายนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจกับเรื่องของดินเรียนรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วสําหรับเกษตรกรที่มาเรียนรู้ที่นี่แล้วเกิดผลสำเร็จเนี่ยมีส่วนไหนแนะนํำไหมคะท่านอยากไปดูค่มคะแล้วผมก็จะมีส่วนของที่อภิชิตนะครับซ<อ>ึ่งเป็นสนย์เรียนรู้นะครับของเครือข่ายที่อยู่ในบริเวณของตําบลเขาอินซ้อนแห่งนี้นะครับโอเคค่ะงั้นเราไปดูส่วนที่อภิชิตกันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกับเกษตรกร,ร,กรของที่นี่กันค่ะสวัสดีค่ะพี่อภิชิตส,สครับผมพี่อภิชิตทาการ,กรเกษตรเกี่ยวกับด้านไหนบ้างคะ ก็ตอนนี้เราทําเกษตรเป็นเกษตรอินทรีย์ครับเป็นหลักคือศูนย์ศึกษาให้เข้ามาช่วยสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม p g s 8รลิ้วขึ้นมาแล้วเราก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่เราหันมาสนใจการทําเกษตรอินทรีย์ตอนนี้เราเป็นผู้นําเกี่ยวกับเรื่องของการทําตลาดให้กับเครือข่ายครับค่ะแล้วเข้าไปที่ศูนย์เรียนรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแต่ปี47็นะครก็ยา่สปีแล้วคยีปีครับก็มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับดินนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการรุกลักน้ำนะฮะเพราะพื้นที่ผมเนี่ยเป็นพื้นกกออาาจํแปลง แล้วก็ลองหัดเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมายครับก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าเราควรจะทําเกษตรแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองนะฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยก็เป็นสื่อเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะะมันมีความสําคัญเพราะมันเหมือนกับว่าเราต้องตัดเสื้อผ้าให้พอดีตัวเราดังนั้นแต่ละคนที่เข้ามาผมมันก็จะต้องพูดคุยกับเขาก่อนอันนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาลุซอมันทั้งหมดก็อยากจะพาให้ทุกคนเนี่ยมามาเที่ยวชมนะฮะมาดูมารู้จักเราก็จะได้พัฒนาตนเองว่าเฮ้ ถ้าเราได้เร,รียนรู้นะฮะเราได้เข้าใจตนเองนะฮะชีตมันจะง่ายครับนี่แล้วสาหรับเรื่องของดินบ้างคะ่ะปกติแล้วที่นี่ดินมีปัญหาไหมคะพี่โอโ้โหโหดมากคือย่า<ะ>พูดว่าเป็นดินดีกว่าที่นี่คือทรายผมมาอยู่ที่นี่นะฮะผมก็เห็นแต่ละที่เลยถ้าเกิดผ่านมาแถวเขาบินซ้อนเห็นว่าเขาจะขุดดินไปหมดเลย คือมันเป็นทรายฉะนั้นเวลาเราปลูกพืชผักปลูกไม่ได้เลยครับช่วงแรกที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ได้รับการสสนุนพวกทั้งปอเทืองบ้างนะครับทั้งสนโบ้างอะไรพวกนี้บ้างก็เจอปัญหาไปตามรูปแบบการปลูกเช่นเวลาปลูกแล้วเนี่ย้ยาเยอะ,มะ,มะแมลงเยะอะไรอย่างี้แต่มันก็กลับกลายว่าเราปรับปรุงโครงสร้างดินได้ดีปัจจุบันเนี่ยพอเราหันไทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับเราก็ใช้วัสดุที่อยู่ในธรรมชาติของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยฮะมาในการปรับปรุงพื้นที่ดินของเราดังนั้นปัจจุบันเนี่ยดินเราค่อนข้างดีนะล่าสุดที่เอาไปวัดนีก็ ต่างๆก็สูงขึ้นจากเดิมนี่คือทรายนะฮะสมัยก่อนที่เนี่ยเขาจะเน้นทํามันทำข้าวโพดทําถั่วเหลืองซึ่งแน่นอนเราผลผลิตพวกเนี้ยมันต้องพึ่งสารเคมีค่อนข้างเยอะดัง<อ>นั้นตอนเนี้ยเมื่อเราเรามาเป็นเราไปศึกษาเรียนรู้เนาะแล้วเราก็นํามาพัฒนาบ้านเราเนี่ยวันนี้พื้นที่ของเรามันมน่าอยู่มันรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เราก็เลยเป็นอยากจะบอก เป็นกระบอกเสียงนะให้กับทุกคนว่าการศึกษาเรื่องดินเป็นเรื่องสําคัญนะฮะลองเามาศึกษาที่ศูนย์ศึกษาดูนะครับแล้วพอเราม hmm. hmm. you hmm. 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 ีการได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินพอมานํามาใช้จริงปรับปรุงแล้วผลลัพธ์เราเป็นยังไงบ้างคะก็มันเราปรับปรุงดินดีถึงขั้นที่เรียกว่าเราค่อยๆใส่เสริมไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่ทําให้ผลผลิตเราดีเทียบเท่ากับขายตลาดเคมีได้นี่อันนี้ก็คือเป็นความภูมิใจเล็กๆของเราว่าอ๋อที่เราพัฒนาดินมาเราปรับปรุงโครงสร้างดินมาเนี่ยมันตอบสนองนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายัง่ๆุม อหลายๆตัวนะฮะก็นํามาปรับปรุงเช่นทําปุ๋ยหมกักทําน้ําหมักชีวภาพนะครับแม้แต่สารขับไล่มแมลงพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบที่สําคัญครับถ้าคนเนี่ยจะสนใจการทําเกษตรเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราควรจะเรียนรู้ไว้และตอนนี้เรามีการส่งขายช่องทางไหนบ้างคะปัจจุบันนี้นะครับผมทําตลาดเป็น p เดอร์ order, กับมหาวิทยาลัยราชาพัฒราชนาครินทร์คือราชาพัฒ8แปดริ้วนี่แหละครับในทุกวันพฤหัสนะครับแล้วก็ผมจะทําตลาดแบบออฟไลน์คือขายที่โรงพยาบาลน,นะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับตั้งแต่7จ็ดโมงเช้าถ เที่ยงนะครับส่วนเครือขายเราเองเนี่ยเราจะมีตลาดหลักๆนะฮะซึ่งได้รับการส่งเสริมจากรศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาซ้อนเนี่ยนะฮะก็คือตลาดที่ปั๊มน้ำมันลุ่งวิทักษ์ก่อน<ฆ>ถึงอำเภอพนมสารคามนะ,ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ตีห้าถึงเที่ยงนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคน,นไปอุดหนุนสินค้า,าเกษตรอินทรียจาก เรือขายเกษตรซีแบบมีส่วนร่วมพิจิตรแปดริ้วนะฮะที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาข่าวหินซ้อนนะครับนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของเก,กษตรการที่นี่นะคะที่ไปได้รับความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาข่าวหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็สามารถนํามาใช้ได้จริงสุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ